สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการเปลี่ยนเสียง Text to Speech ของ Excel นะคะ โดยปกติแล้วมันก็จะมีเสียงผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ ถ้าตอนแรกมันเป็นเสียงผู้ชายใช่ไหมคะ เช่น เราเลือกที่คอลัมน์ A นะคะ แล้วก็เลือกเป็นแบบคอลัมน์เนาะ แล้วเราก็ให้มันอ่าน
Relevant. Research. Resident. Resource.
ก็เป็นเสียงผู้ชายใช่ไหมคะ ทีนี้เราอยากเปลี่ยนเสียงให้เป็นเสียงผู้หญิงจะทำยังไง ให้ทุกคนมาที่ Control Panel ของเครื่องตัวเองนะคะ แล้วก็มาเลือก มาหน้านี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาเลือกตัวนี้นะคะ Text to Speech นะคะ ที่มีคำว่า Speech นะคะ Speech เสร็จแล้วมาเลือกตัวนี้นะคะ Text to Speech นะคะ คลิกหนึ่งครั้งปึ๊บ ตัวที่ property ของมันนะคะ มันก็จะมาแท็บนี้นะคะ Text to Speech ถ้าตอนแรกของใครเป็นผู้ชาย เดวิดใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็นซิล่าเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ มันก็จะมาอ่านตัวนี้ให้เรานะคะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันพูดเร็วไปใช่ไหม เราก็มาเลือกตัวนี้นะคะ จาก normal ก็ขยับมาทาง slow ก็ได้นะคะ อันนี้กี่ขอ slow มาสักสองแถบใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะคะ กลับไปที่ Microsoft ของเรานะคะ เราจะให้มันอ่านคำต่อไปนะคะ เราก็กด
Significant. Communication. Even if possible.
ก็จะเปลี่ยนเสียงเป็นผู้หญิงแล้วนะคะ ลองไปเล่นดูนะคะ ก็ช่วยให้เราฝึกภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ